โหลด
โอ้ยแจ่วขม
อุ้ยแจ่ว
อืมเดี๋ยวผม
แจ่วขมลวกจิ้ม
อยู่ใช้เลยพี่เอาไว้ใส่ล่ะ เอาอันใส่ขวดไปเข้าตู้เย็น โอ้ย
อืมแซ่บเลย
ผมโหดไปจากป่า
จางมาจากหก
ตัวใส่
ซอยจุ
เห็นน้ำปลาอยู่บ่ น้ำปลาอยู่ลุ่มบ่จ้า
นานแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวนะ มันหัก มันตัดผมอะไร อันนั้นโล
ดี
อืมพวกวิ่งโล
เกลือหมดแล้ว
มีลายใส่ลาย
อืม
ว่าลุงมาอยู่เนาะ
อืม อืม
น้ำตาลคนลงนะ
น้ำตาลใส่
อืม
วันอาทิตย์บ่ต้องห่วงแล้วหรอก
อืม ไขมันคนลงแล้ว
อันนี้หูคนเหรอมือแรงกู
ให้ห่วงมื้อแลง
ฮะ
มื้อแลง บ่มื้อแลงกับมื้ออื่น
เอามาสิ ใช่ละ
ตื้อ
ฮะ
ตื้อ
ใครอีกคือ
ตื้อ
ใครบักตือ
จะบ่จักมันบาดมันอยู่ทั้งของ
ลวกจิ้ม
วาง
ว่า
บ่แม่นโม่ใครมาผู้บ้า
มา กินข้าวอยู่บ่สิติ
ครับ
เอาน้ำปลาแล้วเนี่ยไปไอ้หนอกเด้อ
น้ำปลาห้ำไว้น้ำปลากับปลาแดกเอามาโลด
มันเป็นหยังล่ะ
ของใคร
มือข่อยมันหนักเนี่ยนะ
หืม
มือข่อยหนักเนี่ย
กินเขาอยู่บ้าน
มันบ่ขมนะ
อืม
บ่ ขมพอดีแหละ
ลูกกูยายบอกปือ
เจ้าบ่จะบ่จักมันหรอก
ซอยจุได้เนาะเนื้องามๆเนาะ
อืม
มึงบ่
เอาตังค์มา10 บาท
อือพอแล้วเป็นพอย่างหก
เอา
แม่บ่มีอันนั้นพอ ลวกจิ้ม แจ่วขมๆ
ลูกเป็นเข่งคือเขาว่า
อืม แจ่วขมๆ
นี่เอากัน
ใส่ปันไดกับจนบนุอ่ะ
อืม
คมลาย
อืม
เอาไปเสียบตรง
อันพกมาเนาะหั่นจิ้มลวกแนวนี้ค่ะ
อืม
อืม
พกปีใช่ไหม80 บาทเพราะว่าบ่แพงนะพวกบี
อืม
ทั้งที่คือแพงค่ะ
มันพอกันง่ายก็ยังชูหันสุแพงก็ว่า
บ่ อืม
น้ำปลา
400 500พู้น
นี่ห้าใส่ขวดนี่ไว้ เอาตู้ไว้
น้ำปลาแซ่บ ลองใส่น้ำปลากิน ลูกเจ้าขึ้นบ่กินเนาะ เบิ่งเนาะ
หึ
แซ่บจมกินเนาะ
แซ่บบ่กิน กินแต่อันซอยจุ
อืม